สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่การจัดการ ผลิตภัณฑ์และราคานะครับ ผมอาจารย์วรพจน์ สิริชาลีชัยหรือเรียกว่าอาจารย์โน้ตนะครับรายวิชานี้เป็นรายวิชาบท262301นะครับในปกติเราจะทำการเรียนการสอนในวันอาทิตย์นะครับ ทั้งในส่วนของที่เป็นการเรียนแบบออนไลน์และมาที่มหาลัยนะครับ แต่จากที่ได้ปรึกษาเราทุกคนแล้วก็ปรึกษาทางสาขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนวิชานี้นะครับ เป็นการเรียนผ่านวิดีโอที่ผมจะทำการอัดไว้ และอัปเดตให้พวกเราทุกคนในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีกับนักศึกษาที่สามารถมาเรียนย้อนหลัง ผ่านทางคลิป YouTube ในช่องของ การตลาดตามประสาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นอกจากคลิปของรายวิชา การจัดการผลิตภัณฑ์และราคาแล้วนะครับ นักศึกษาสามารถมาเรียนวิชาอื่นที่ผมลงคลิปได้อีกใน ช่องการตลาดตามประสานะครับ รบกวนนักศึกษาทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีรายวิชาของหลักการตลาดนะครับ การจัดการกิจกรรมทางการตลาดเผื่อนักศึกษาสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถมาตามคลิปได้ในกลุ่มนี้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมอาจจะขอแนะนำตัวผมรายวิชาก่อนนะครับ ผมก็จะเป็นที่ปรึกษาของนักศึกษาทุกคนนะครับ ในสาขาการตลาดในตอนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ถ้านักศึกษามีปัญหาข้อสงสัยตรงไหนสามารถไลน์ติดต่อผ่านผมได้โดยตรงเลยนะครับ ผมยินดีพร้อมให้คำปรึกษานักศึกษาทุกคน ถ้าใครอยากพบอยากเจอก็นัดเวลาล่วงหน้าเข้ามาก่อนได้นะครับ โอเคทีนี้ ในส่วนของคะแนนที่เราเรียนกันนะครับ ในรายวิชานี้ ผมก็ได้ทำการชี้แจงในส่วนของสัดส่วนการแบ่งคะแนนรายวิชา การจัดการผลิตภัณฑ์และราคา ไว้ใน PowerPoint หน้านี้แล้วนะครับ เราแบ่งการเรียนนะครับ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนจนถึง 26 กรกฎาคมเป็นส่วนของ กลางภาคและปลายภาคนะครับ เราก็จะเรียนกันย่อยๆนะครับ ก็ตกประมาณภาคละ1เดือนนะครับ เพราะว่าวิชานี้เรียนทั้งหมดประมาณ 2 เดือนเนาะโอเคครับ ส่วนแรกเป็นส่วนของการเข้าชั้นเรียนผมแบ่งให้เป็น 20% นะครับ แบ่งเป็นกลางภาคก็คือเดือนแรกประมาณ 10% และ ปลายภาคอีก 10% นะครับ นักศึกษาจะงงว่า เอ๊ะ อาจารย์บอกว่าเรียนผ่านวิดีโอ ผ่านคลิป YouTube แล้วจะเช็คชื่อยังไง ผมจะเช็คชื่อผ่านงานที่นักศึกษาส่งในแต่ละสัปดาห์นะครับ การบ้านผมจะแอสไซน์ไว้ในท้ายคลิป ของทุกคลิปในท้ายสัปดาห์ ยกตัวอย่างเช่น ในสัปดาห์ที่ 1 ผมมี 4 คลิป การบ้านผมจะอยู่คลิปที่ 4 ของสัปดาห์ที่ 1 เราก็ต้องดูให้ครบ 4 คลิป แล้วเราก็ไปดูว่าท้ายคลิปของคลิปสุดท้ายเนี่ย ผมอัดงานอะไรไว้ สั่งงานอะไรไว้ ให้การบ้านอะไร ส่งที่ไหน บางงานถ้ามันไม่ได้เยอะมาก เนื้อหาไม่เยอะมาก เขียนเป็นโน้ตขึ้นมา ส่งในกลุ่ม ของการจัดการผลิตภัณฑ์และราคาได้เลย แต่ว่าถ้าบางงานโอ้อาจารย์มันเยอะจังเลยรูปก็ต้องใส่ detail ก็เยอะนะครับ ให้นักศึกษาทำใส่ไฟล์ Word นะครับแล้วก็เซฟไฟล์แล้วก็เอาไฟล์นั้นไปใส่ไว้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการเซฟไฟล์แยกออกมา แล้วก็ติ๊กคะแนนแทนการเช็คชื่อนะครับ เราก็จะได้คะแนนเก็บสะสมไปเรื่อยเป็นส่วนของการเข้าชั้นเรียนนะครับ รวมแล้วเป็นทั้งหมด 20% เนาะ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนการสอบกลางภาคอีก 20% ครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ผมสอน ใน 3-4 สัปดาห์ที่เราเรียนกันในช่วงของการภาคในช่วงของช่วงแรกนะครับ โครงงานของรายวิชา พอเราเรียนจบปุ๊บก่อนจะ final ผมจะมีงานเล็กๆ เป็น mini project เนาะ ให้เรารวมกลุ่มด้วยการทำงานส่งมาด้วยกัน 1 ชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก หรือให้เราได้ลองใช้ความรู้ที่เราเรียนมาตลอด 1-2 เดือนเนี่ยมาประยุกต์ใช้ผสมเข้าไปในงานของเราด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 3 ส่วนของการสอบปลายภาคนะครับ ก็เป็นความรู้ที่เราเรียนมานะครับ ในส่วนของปลายภาค อีก 30% นะครับ แล้วก็ส่วนของกิจกรรมและงานที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นงานที่ผม assign แยกออกจากกิจกรรมท้ายบทเนอะอาจจะเป็นว่าโอเค จับคู่ 2 คน จับคู่ 3 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองอาจจะไปเป็นกิจกรรมตอบคำถามหรือทำ quiz ย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเรามีคะแนนเพิ่ม เผื่อว่าถ้าคะแนนสอบกลางภาคกับปลายภาคเราไม่ดีเท่าไหร่อย่างเงี้ย ผมก็จะพยายามเอาส่วนนี้ที่เป็นกิจกรรมและงานที่รับมอบหมายเป็นเหมือนเป็น คะแนนสำรองให้พวกเราไว้ช่วยในการตัดเกรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนคร่าวๆของการแบ่งคะแนน ถ้านักศึกษามีข้อสงสัยคำถาม อยากสอบถามเรื่องรายวิชาอื่นๆ หรือข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับสาขาการตลาดก็สามารถติดต่อได้ที่ผมอาจารย์โน้ตนะครับ ทักมาที่ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของระยะเวลาของการเรียนการสอนนะครับ ผมทวนให้พวกเราอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่การเรียนการสอนของปีการศึกษา 63 เทอม 1 บล็อกที่ 1 เริ่มวันที่ 7 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคมนะครับ เราสอบ ของ final 2 สิงหา 2563 นะครับ ระยะเวลา 6 โมงถึง 3 ทุ่มที่มหาลัยห้อง 1319 ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง รบกวนนักศึกษาเช็ค อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสามารถมาสอบในเวลาดังกล่าวได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามาสอบไม่ได้ ผมจะเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอบ ช่วยพวกเราเป็นผ่านออนไลน์ แต่รบกวนนักศึกษาแจ้งชื่อ นะครับ หรือว่าตกลงกันทั้งหมดยินดีที่ต้องการสอบออนไลน์ สามารถแจ้งผมและผมจะทำเรื่องส่งไปให้กับทางสาขานะครับ โอเค แต่คิดว่าเบื้องต้นขอให้เป็นการสอบที่มหาลัยก่อนตามเวลานี้ก่อนนะครับ ทีนี้อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการส่งงานนะครับ ให้ส่งในไฟล์กลุ่มของรายวิชา นี่ผมพิมพ์ผิดนะครับ เป็นไฟล์กลุ่มนะครับ ขอโทษอภัยนะครับ ให้ส่งในไฟล์กลุ่มของรายวิชาผลิตภัณฑ์และราคาเท่านั้นนะครับ ก็คือว่า อาจจะไม่อนุญาตให้ส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าในเทอมนี้ผมสอน 5 วิชานะครับ นักศึกษาส่งมาในไลน์ส่วนตัวผมก็อาจจะเกิดการตกหล่นได้นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเป็นในส่วนของให้คำปรึกษานักศึกษาด้วย ก็อาจจะตอบคำถามนักศึกษาได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็เกิดการตกหล่นนะครับ โอเค ทีนี้สำหรับนักศึกษาที่ต้องการเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ สามารถลองซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เล่มที่ 1 ที่แนะนำเลยนะครับ เป็นหนังสือชื่อหลักการตลาดนะครับ ก็สำหรับนักศึกษาท่านไหนคนไหนที่ยังไม่ได้เรียนวิชาหลักการตลาดเบื้องต้นนะครับ ก็ เนื้อหาหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนนี้ในวิชาการจัดการผลิตภัณฑ์และราคา เกี่ยวข้องสำคัญยังไงในส่วนที่เรียกว่าการตลาด ทำไมถึงต้องเรียนเราอาจจะอยากอ่านเองก่อนแล้วก่อนที่จะมาเรียนกับผมนะครับ ก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ในออนไลน์ได้ประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อีกเล่มนึงก็จะมีเนื้อหาที่เจาะจงลงไปเลยครับ ในเรื่องของการจัดการผลิตภัณฑ์และราคาเป็นเนื้อหาที่เขาแปลมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่อธิบายถึงรายละเอียดดีเทล เพิ่มเติมที่เราสามารถใช้ประโยชน์กับเราได้ในรายวิชานี้นะครับ ส่วนถ้ามีคำถามข้อสงสัยที่ไม่มีระบุไว้ นะครับ เราบอกเฮ้ยอยากเอาไปใช้จังเลยอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่เห็นมันมีสอนใน PowerPoint เลย ก็ลองติดต่อนัดคุยกับผมได้อีกครั้งหนึ่งถ้าผมช่วยได้ตอบข้อสงสัยส่วนไหนได้ ผมก็จะทำการช่วยเหลือและชี้แจงนะครับ โอเคก็ถ้านักศึกษาอยากมีข้อสงสัยนะครับรบกวนติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำภาพรวมของรายวิชาเพียงเบื้องต้นนะครับ ส่วนคลิปต่อไปที่ผมจะโพสต์เป็นคลิปที่2เนี่ยของรายวิชานี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับบทที่1นะครับ ในเรื่องของบทนำการจัดการผลิตภัณฑ์และราคานะครับ รบกวนติดตามคลิปนี้อยู่ในช่องของการตลาดตามประสาเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ